ทีนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องเวรเรื่องกรรมท่านผู้ฟัง คุณสมศักดิ์เล่าให้ฟังว่าชีวิตในวัยหนุ่มของแกนั้น ทีแรกก็ทำอาชีพเป็นช่างตัดผม ตัดเป็นใหม่ๆน้าชายก็ ฝากให้ทำงาน ที่ร้านตัดผมเล็กๆอยู่หลังโรงหนังเท็กซัสย่านเยาวราชแถวแถว6ชั้น7ชั้นอะไรแถวนั้นน่ะ ช่างตัดผมหรือว่ากระบกมือใหม่เนี่ยต้องรับหน้าที่ตัดผมให้เด็กๆแล้วก็ตาแปะแก่ๆก่อนเพราะว่า ทั้งเด็กทั้งคนแก่นี่ไม่ค่อยพิถีพิถันในเรื่องรูปทรงแล้วก็ความละเอียดเท่าไหร่ อันนี้เป็นการฝึกฝีมือไปในตัวก่อนจะเลื่อนชั้นขึ้นไปแต่งทรงผมให้กับคนหนุ่ม6ชั้นที่ว่านี่คือตึกสูง6ชั้นแห่งแรกในย่านเยาวราช เป็นตึกสูงอันดับ2รองจากตึก7ชั้นในสมัยนั้น7ชั้นนี่สูงที่สุดในเมืองไทยแล้ว แต่ละชั้นเป็นทั้งที่อยู่อาศัยและบางส่วนก็ถูกทำเป็นซ่องหรือว่าสำนักโสเภณี เกือบทั้งหมดเป็นแหล่งที่อยู่ของคนจีนสารพัดอาชีพ ด้านล่างสุดก็มีร้านเช่าหนังสือจีนเล็กๆเป็น10ร้านร้านค้าร้านอาหารเต็มพื้นที่ตรอกซอกซอยที่พาดผ่านใต้ตัวตึกมหึมานี่คึกคักไปด้วยผู้คน ด้านหน้าหมู่ตึกก็เป็นโรงหนังเท็กซัสตอนนี้เลิกกิจการไปแล้ว ร้านตัดผมที่คุณสมศักดิ์ไปทำงานอยู่ด้วยนี่มีพี่ชดเนี่ยเป็นช่างมือหนึ่ง พี่ชดเนี่ยเป็นคนชอบกินชอบเที่ยวชอบเล่นทั้งๆที่หาเงินได้ในแต่ละวันไม่ใช่น้อย แต่ว่ารายได้ที่ทำมาหาได้ก็หมดไปเพราะเหล้าเพราะหญิงโสเภณีมวยตู้ บางวันไม่มีเหลือกลับไปที่บ้านแม้แต่บาทเดียว ยังดีที่ว่าเมียแกนี่ค้าขายเล็กๆน้อยๆพอเลี้ยงลูกไปได้ไม่ถึงกับเดือดร้อน แม้ว่าพี่ชดคนนี้จะมีเมียแล้วแต่แกก็ชอบเที่ยวผู้หญิงโสเภณีเสียจริงเลยไม่ว่าจะมีซ่องมีสำนักที่ไหนแกจะสอกไปเที่ยวทะลุปรุโปรง ที่ไหนอีตัวดีไม่ดียังไงแกจะรอบรู้ไปซะทั้งหมด คุณสมศักดิ์ก็เคยถามพี่ชดว่ามีเมียแล้วทำไมต้องไปเที่ยวผู้หญิงมันหมดเปลืองเงินแกหัวเราะชอบใจ แกบอกไอ้หนุ่มเอ้ยเอ็งไม่มีเมีย เอ็งก็ไม่รู้ว่าน้ำพริกถ้วยเก่านะมันเซ็งแค่ไหนข้าชอบน้ำพริกถ้วยใหม่ๆเว้ยมันตื่นเต้นดี มีขาประจำตัดผมคนหนึ่งของพี่ชดชื่อนายทม นายทมคนนี้เป็นหนุ่มใหญ่หน้าตาดีรูปร่างใหญ่โต แต่ออกจะฉุฉุเพราะว่าฤทธิ์เหล้า นายทมคนนี้แต่งตัวโก้มีเครื่องประดับหรูหราทั้งสร้อยคอแหวนนาฬิกา ก็รู้มาว่าเป็นแมงดาคุมผู้หญิงโสเภณี 4-5 คน หนึ่งในจำนวนหญิงโสเภณีกลุ่มนี้เป็นเมียของนายทมเอง สำหรับนายทมนั้นไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งวันๆก็เห็นเกรไปเกรมาก็มักจะเข้ามานั่งคุยอยู่ในร้านตัดผมเป็นประจำ เพราะว่าร้านตัดผมติดแอร์นั้นเย็นสบายสมัยก่อนหายาก พี่ชดกับนายทมเนี่ยสนิทสนมกันเป็นอย่างดีเวลามีผู้หญิงตัวใหม่ๆมาเนี่ยนายทมจะมารายงานพี่ชดเป็นรายแรก แล้วพี่ชดก็จะไปประเดิมก่อนใครเพื่อน เวลาค่ำๆเลย 2 ทุ่มไปแล้วร้านตัดผมจะปิดให้บริการ พี่ชดก็มักจะไปกินเหล้าที่ร้านแพะตุ๋นแล้วแกก็จะชวน คุณสมศักดิ์เนี่ย ไปนั่งเป็นเพื่อนด้วยเสมอ แกชวนคุณสมศักดิ์คงจะเป็นเพราะว่า คุณสมศักดิ์ไม่เคยฉวยโอกาสกินฟรีจะช่วยออกค่าเหล้าค่ากลับกันทุกครั้ง ซึ่งวงเหล้าของพี่ชดก็จะมีนายทมคนนี้เข้ามาร่วมวงด้วยบ่อยๆ พอเหล้าเข้าปากฤทธิ์เหล้าย้อมสมองพอมึนๆเรื่องพูดเรื่องคุยกันออกรสออกชาติ นายทมก็จะสาธยายเรื่องผู้หญิงให้พี่ชดฟังเป็นที่เพลิดเพลินหรือไม่ก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องมวยกันไม่รู้จบเพราะว่าสองคนนี้ชอบเล่นมวยเหมือนกัน แล้วนอกจากนายทมจะเล่นมวยแล้วยังชอบเล่นม้าอีกด้วยนะ เสร็จแล้วเพราะว่าคุณสมศักดิ์มีส่วนร่วมวงกินเหล้า กับพี่ชดแล้วก็นายทมเนี่ยก็ทำให้พอรู้เรื่องในอดีตของนายทมมาพอสมควร เขาก็เล่าว่าผู้หญิงคนแรก ที่นายทมพามาขายแม่เล้าก็คือเมียของเขาเองนะ ตอนนั้นนายทมเป็นเด็กท้ายรถโดยสารวิ่งระหว่างกรุงเทพลำปาง เกิดได้เสียกับสาววัยเดียวกันซึ่งเป็นเด็กลูกจ้างร้านอาหารที่ท่ารถลำปางนั่นแหละ เด็กผู้หญิงคนนั้นก็เลยหนีตามนายทมเข้ามาอยู่กรุงเทพ อยู่กันได้พักเดียวนายทมก็เบื่อแล้วก็ไม่อยากจะรับผิดชอบก็เลยหลอกพาผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาตัวเองไปขายกับแม่เล้าเจ้าของสำนักโสเภณี นายทมก็คุย บอกว่าไอ้ตอนแรกแล้วผมจะทิ้งให้มันอดตายแล้ว คิดไปคิดมาเสียค่าข้าวเลี้ยงมันเกือบ2 เดือน ก็เลยเอาไปขายเจ๊ม่อมเจ้าของซ่องที่ประตูน้ำพระอินทร์เอาทุนคืนซะมั่งแล้วอีกอย่างมันจะได้ไม่ตามมาราวีผมที่ท่ารถ คุณสมศักดิ์ฟังนายทมพูดแล้วรู้สึกสะอิดสะเอียนแล้วก็เกลียดเขายังบอกไม่ถูกการกระทำและจิตใจของนายทมเหมือนไม่ใช่มนุษย์ เขาไม่คิดสักนิดว่าการที่เด็กผู้หญิงคนนั้นยอมเสียสละหนีออกมาจากครอบครัวก็เพราะรักนายทมหวังจะมาร่วมชีวิตอย่างผัวเมียคู่อื่นๆ แต่นายทมกลับตีฆ่าเธอเหมือนกับสัตว์เลี้ยงไม่เพียงแต่จะขายเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ยังส่งเธอลงนรกคนเป็นอย่างอำมหิตเหี้ยมเกรียม ตั้งแต่นั้นนายทมซึ่งมีรูปร่างหน้าตาคมสันก็มองเห็นช่องทางหาเงินได้ง่ายๆ เขาก็เริ่มหลอกลวงเด็กสาวชาวบ้านนอกแถบจังหวัดภาคเหนือหลายต่อหลายคนให้มาหลงรัก ใครที่หลงคารมหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามนายทม เขาก็จะพาไปขายให้สำนักโสเภณีทุกราย กระทั่งมีเด็กสาวรายหนึ่งหนีออกมาจากซ่องโสเภณีได้แล้วไปแจ้งความตำรวจ นายทมก็เลยถูกจับถูกศาลพิพากษาให้จำคุกหลายปี ออกจากคุกแล้วแทนที่จะสำนึกผิดกลับกระโจนเข้าไปวงการค้าผู้หญิงเต็มตัวทีนี้เป็นแมงดาคุมซ่องเลยหากินทางหลอกลวงผู้หญิงไปขายตัวเรื่อยมา ในขณะที่คุณ สมศักดิ์นี่รู้สึกรังเกียจนายทมจับใจ ปรากฏว่าพี่ชดเนี่ยกลับมีความรู้สึกตรงกันข้ามดูเหมือนแกจะยกย่องนายทมเหมือนกับวีรบุรุษเอาซะด้วยซ้ำทำท่าเหมือนกับว่าท่านหนุ่มวันนี้แกคงเลิกอาชีพช่างตัดผมไปเป็นแมงดาเหมือนกับนายทมยังไงอย่างนั้นแม่ช่างเป็นคนมัวเมาในเรื่องกามตัณหาซะจริงๆตั้งแต่ที่ คุณสมศักดิ์รู้ประวัตินายทมก็พยายามปลีกตัวไม่มั่วสุมกับนายทมแล้วก็พี่ชด เพราะว่าทำใจยอมรับพฤติกรรมของเขาไม่ได้ หลังจากทำงานที่ร้านตัดผม ที่เก่านะได้ปีกว่าๆคุณสมศักดิ์ก็ย้ายร้านไปทำที่อื่นแล้วก็ดำเนินชีวิตของตัวเองไปตามความรู้ความชำนาญ และการได้เห็นได้รู้ความประพฤติของพี่ชดเนี่ยเป็นเสมือนบทเรียน ที่ คุณสมศักดิ์ไม่ยอมเอาเยี่ยงอย่างเป็นเด็ดขาด พยายามเก็บออมเงินมาเรื่อยๆไม่ยอมหลงมัวเมาในเรื่องกินเรื่องเที่ยวหรือเล่นการพนัน ซึ่งในระยะหลังๆคุณสมศักดิ์ก็ทำงานเป็นช่างตัดผมหลายที่หลายแห่ง พัฒนาฝีมือจนเป็นช่างมือหนึ่งมีลูกค้าขาประจำมากพอสมควร ส่วนข่าวคราวของพี่ชดลูกพี่เก่านั้นก็รับฟังมาเรื่อยๆเวลายิ่งผ่านไปพี่ชดก็ยิ่งทำตัวตกต่ำลงไปทุกที ระยะหลังๆถึงก็ติดเหล้างอมแงมเวลาทำงานก็แอบออกไปดื่มเหล้าลูกค้าขาประจำก็หดหายไปเรื่อยๆเพราะเขาเหม็นกลิ่นเหล้าทนไม่ไหว พี่ชดก็เลยย้ายที่ทำงานไปหลายแห่งอยู่ที่ไหนก็มักจะขอเบิกเงินล่วงหน้า แล้วพอไม่นานก็หนีหนี้เอาดื้อๆทำตัวอยู่อย่างเนี้ยจนไม่มีโอกาสทำงานร้านดีๆกับเขา แม้ว่าตัวเองจะไร้ค่าลงไปทุกวันแต่ว่าพี่ชดก็ไม่ได้ทำตัวให้ดีขึ้น คงกินคงเที่ยวและมัวเมาในการพนันเหมือนเดิม ชีวิตที่ตกต่ำของพี่ชด คุณสมศักดิ์บอกว่ามันไม่ใช่กรรมเก่ามาแสดงผลกรรมกับแกหรอกแต่เป็นกรรมที่แกทำขึ้นมาเองด้วยมือในปัจจุบันนั่นแหละ การทำตัวให้เสื่อมด้วยความประพฤติอันเลวร้ายไม่ยอมสำนึกผิดไม่ปรับปรุงแก้ไขตัวเองหลงติดอยู่กับความเลว ย่อมมีแต่จะนำพาให้ตัวเองถลำลึกเข้าไปในทางที่มืดมิด วันเวลาผ่านไปจากเดือนเป็นปี10 ปีต่อมาคุณสมศักดิ์สามารถสร้างตัวเป็นหลักฐานเปิดร้านเป็นของตัวเองที่พระโขนง เงินส่วนหนึ่งก็เป็นเงินที่เก็บออมเอาไว้อีกส่วนหนึ่งพ่อกับแม่ให้ยืมมาก่อนเพื่อเป็นค่าเซ้งตึก คุณสมศักดิ์ก็แต่งงานมีครอบครัวเช่นเดียวกับคนทั่วไป ทำงานด้วยความขยันขันแข็งให้ความยุติธรรมกับลูกน้องกิจการก็เจริญขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งหาเงินใช้คืนพ่อแม่ได้หมดในเวลาแค่3 ปี วันหนึ่ง แกก็มาพบกับพี่ชดเขาโดยบังเอิญ พี่ชดในวันที่เจอวันนั้นดูโทรมแล้วก็แก่เกินวัย หายใจออกมาในกลิ่นเหล้าเหม็นคลุ้งไปหมด คุณสมศักดิ์ก็ชวนพี่ชดไปกินข้าวก็สั่งเบียร์มาเลี้ยงแก แกก็พูดคุยสารทุกข์สุขดิบไปตามประสาคนเคยสนิทคุ้นเคย ก็ทราบว่าพี่ชดก็ยังเป็นช่างตัดผมเหมือนเดิม ทำงานร้านเล็กๆแถวแถวคลองเตยซึ่งลูกค้าส่วนมากก็เป็นกรรมกร ค่าบริการไม่แพง ที่นี่ค่าตัดผมมันถูกอะเพราะคิดแพงไม่ได้คนไม่มีตังค์แถวนั้น ส่วนแบ่งของพี่ชดก็เลยน้อยลงไปด้วย คุณ สมศักดิ์นึกถึงความมีน้ำใจของแกเมื่อครั้งเคยอยู่ด้วยกันที่6ชั้นย่านเยาวราช ก็เลยเสนองานให้แกทำแต่มีข้อแม้ว่าจะดื่มเหล้าในเวลางานไม่ได้เด็ดขาดถ้าตอนเช้ามีกลิ่นเหล้าก็หมายถึงว่าต้องหยุดงานเลิกจ้างทันที แกก็บอกว่าขอบใจไว้น้องชายที่ยังมีน้ำใจ แต่ว่าเราคงไปทำกับนายยังไม่ได้อะบอกตรงๆถ้าไม่กินเหล้าอะมือไม้มันสั่นอะ เช้าเราก็ต้องกินเหล้าแล้วไม่งั้นก็ทำงานไม่ได้ ถึงยังไงเราทำงานกับนายไปไม่รอดให้เราไปตามทางของเราดีกว่า ถึงตอนนี้จะรู้ว่ากินเหล้ามันไม่ดีก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันติดเลิกไม่ได้แล้ว เมื่อพี่ชดพูดออกมาตรงๆอย่างนี้คุณสมศักดิ์ก็เลิกพูดเรื่องงานกันหันเหไปคุยเรื่องครอบครัวของพี่ชดก็ทราบว่าเมียพี่ชดนี่หอบลูกหนีกลับไปอยู่บ้านนอกตามเดิมแล้วไปทำมาค้าขายหาเลี้ยงลูก2 คนตามลำพังเพราะทนอยู่กับพี่ชดไม่ไหว ฟังเรื่องแล้วก็หดหู่ใจ พอดีคิดถึงนายทมแมงดาเพื่อนซีของพี่ชด ก็เลยถามไปว่าอยู่สุขสบายหรือยังไง มันไปหากินเป็นขอทานป่านนี้ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง เสร็จแล้วพี่ชดก็เล่ารายละเอียดให้ฟังบอกว่านายทมนี่ ไปมีเรื่องกับไอ้ตีน้อยนักเลงลูกจีนที่คุมอยู่แถว6ชั้นหลังเท็กซัส ไอ้เรื่องเก็บค่าคุ้มครองผู้หญิงของนายทมนี่แหละ นายทมโดนไอ้ตีน้อยแทงถูกกระดูกสันหลังไม่ตายแต่ขากลายเป็นอัมพาตขยับไม่ได้ เมียโสเภณีของนายทมก็เลยทิ้งไป นายทมหมดทางเลือกเนี่ยต้องกลายเป็นขอทานเพื่อหาเลี้ยงชีวิตตัวเองไปไหนก็ใช้แขนลากตัวเองไปเนื่องจากเดินไม่ได้อาศัยข้างถนนเป็นที่พักอาศัยมีชีวิตอยู่ไปวันต่อวัน คุณสมศักดิ์แยกจากพี่ชดในวันนั้นด้วยจิตใจที่หาความเบิกบานไม่ได้เลย นึกถึงภาพพี่ชดที่เดินโซเซจากไปก็ได้แต่อนาจใจ วันนี้พี่ชดอาจจะไม่รู้สำนึกในความประพฤติของตัวเองเท่าไหร่ยังพอทำงานหาเงินมาเลี้ยงชีวิตได้มีเงินซื้อเหล้ากินได้ แต่สักวันหนึ่งที่ไม่มีใครจ้างขี้เมาขี้เหล้าอย่างพี่ชดทำงานอีกแล้วพี่ชดจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง จะอยู่จะกินยังไงในเมื่อลูกเมียก็ทอดทิ้งอยากขาดจากกันไปหมดแล้ว หรือถ้าเส้นโลหิตในสมองแตกเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ถ้าภาวะที่ว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยพี่ชดจะรู้ว่าความทุกข์มันตกนรกทั้งเป็นในรสชาติมันขนาดไหน เวลานี้จะพูดจะบอกพี่ชดยังไงแกก็ไม่รับฟังหรอกเพราะว่ายอมพ่ายแพ้ให้แก่ความชั่วจนหมดเนื้อหมดตัวแล้ว มันเหมือนกับพี่ชดสร้างกรรมชั่วให้ตัวเองแล้วก็เสวยทุกข์จากกรรมชั่วนั้นอย่างเห็นทันตา สำหรับนายทมแมงดานั่นคุณสมศักดิ์เชื่อว่าเขากำลังได้รับผลกรรมชั่วที่ทำมาตั้งแต่หนุ่ม นายทมหลอกลวงผู้หญิงให้หลงรักแล้วก็ทอดทิ้งเขาแค่นั้นก็ถือว่าเลวร้ายหนักหนาสาหัสอยู่แล้ว แต่นายทมกลับนำผู้หญิงไปขายให้เป็นโสเภณีอีก ผู้หญิงเหล่านั้นไม่ผิดกับแหลกสลายทั้งร่างกายและจิตใจต้องทนทุกข์ทรมานอย่างสุดแสนจะพรรณนา ชีวิตทั้งชีวิตไม่ผิดกับตายทั้งเป็น วันนี้ตัวนายทมเองก็มีสภาพชีวิตเหมือนตายทั้งเป็นแบบเดียวกันเขากลายเป็นคนทุพพลภาพเป็นอัมพาตไปครึ่งตัวต้องลากสังขารขอทานเศษเงินจากคนใจบุญหยิบโยนให้ประทังชีวิตแค่อยู่รอดไปวันๆเป็นชีวิตอันไร้ค่าแล้วก็ทุกข์ยากอย่างที่สุด ไม่รู้ว่านายทมจะตระหนักหรือเปล่าว่านี่ละคือผลแห่งกรรมชั่วที่กำลังสนองแก่เขาอย่างเห็นทันตา ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้าชาติไหนเป็นผลกรรมที่น่ากลัวสยดสยองยิ่งกว่าหมดลมหายใจตายไปจากโลกนี้เสียอีกครับครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ เรื่องของเวรกรรมบาปบุญเรื่องนี้เป็นเรื่องของยายผลครับ คนข้างบ้านคุณประกอบ แกอายุ80ละ แกเดินไม่ได้ขึ้นมาในวันหนึ่งก็พยายามให้ลูกหลานพาไปหาหมอ ทั้งหมอที่โรงพยาบาล หมอนวดหมอจับเส้น ลูกหลานก็พาไป แกให้พาไปไหนก็พาไป พวกเขามีรถกัน ลูกชายคนหนึ่งมีรถปิกอัพลูกสาวอีกคนก็มีรถเก๋งเอาไว้ขับไปทำงาน พอวันอาทิตย์ก็ว่าง พาแกไปได้ ตัวลูกชายนั้นมีปิกอัพนะเขาทำงานที่อบต.ไม่ว่าจะไปหาหมอที่ไหนยายผลก็ยังเดินไม่ได้ จนแกชักจะหมดอาลัยตายอยากแล้วก็คิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องของเวรกรรมที่แกได้เคยทำเอาไว้เมื่อครั้งก่อนโน้น ก่อนที่แกจะเดินไม่ได้นั้นแกก็ไม่ได้หกล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเลย ก็แค่แกตื่นมาในเช้าวันหนึ่งพอลุกขึ้นก้าวเดินก็รู้สึกว่าขามันขัดขัดเท่านั้น ทีแรกก็เป็นขาข้างซ้ายก่อนแล้วอีกวันขาข้างขวาก็เป็นด้วย แกก็นึกว่าไม่เป็นอะไรมาก พอ3 วันเท่านั้นมันก็ปวดจนแกร้องโอยโอยโอย บอกให้ลูกหลานไปซื้อยามาให้แกกิน ได้ยามากินแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น พอสัก7 วัน แกก็ถึงกับต้องค่อยๆนั่งถัดไปเพราะว่าลุกขึ้นเดินเหินไม่ได้แล้ว มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งพูดกับลูกๆของแกว่าแกอาจจะโดนของโดนคุณไสยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอยู่ดีๆเดินไม่ได้นี่มันน่าแปลกมาก พอเรื่องโดนของเข้าหูแกแกก็ตกใจ ลูกๆก็หารือกันว่าจะเอายังไงดี มีคนแนะนำให้พาไปหาพระอาจารย์ที่เก่งทางนี้ อยู่ห่างจากบ้านไปราวๆสัก30 กิโลเมตร ลูกๆก็ไม่รอช้าละพยุงตัวแม่นั่งรถไปที่วัดแห่งนั้น พระอาจารย์ท่านก็ทำพิธีต่างๆนานาถอนคุณไสยออกจากตัวแก ยายผลก็ตัวสั่นงากงากไม่รู้เป็นอะไรไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ก็บอกกับลูกๆอย่างนั้น แต่หลังจากถอนคุณไสยแล้วยายผลก็ยังเดินไม่ได้เหมือนเดิมแกก็ให้ลูกพาไปที่วัดนั่นอีก พระอาจารย์ก็ทำพิธีอีกก็ไม่ได้ผลอะไรดีขึ้นกว่าเดิม ลูกๆพาแกไปหาหมอหลายสำนักแต่ว่าผลที่ออกมาทำให้ตัวยายผลเองท้อ ใครมาเยี่ยมแกก็มักจะบอกพวกเขาว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรม เพราะตัวแกเองก็ทำกรรมเอาไว้ไม่ใช่น้อยแกจะไม่ไปไหนแล้วอยู่บ้านนี่แหละตายก็ตายเหอะ แกเล่าว่าเมื่อตอนแกแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แกเป็นคนหาปลามาต้มแกงเองเพราะว่าผัวของแกไม่ชอบหาปลา หาก็ไม่ได้ แกก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนทำบาปไม่ขึ้นก็เลยไม่ให้เขาไปหาละเสียเวลาไปเปล่าๆส่วนตัวแกเองนั้นตกปลาก็หักขาปูนิ่มเอามาทำเหยื่อ นอกจากปูนิ่มแล้วก็ยังมีตั๊กแตนอันนี้เด็ดขามันออกแล้วเกี่ยวเบ็ด หย่อนลงไปล่อปลา อยู่มาปีหนึ่งปลูกมันสำปะหลังเอาไว้บนคูดิน มันก็ลงหัวดีมากแต่ว่างูเขียวหนีน้ำมันกอดเกาะพันกันเขียวเขียวอยู่บนยอดมัน บางทีดูไม่ออกว่าไหนงูไหนใบมันยั่วเยียไปหมด ก็ทุบซะตายไปมากมาย ทำมันก่อนที่มันจะทำแกแกคิดอย่างนั้น ตอนที่แกปลูกงาก็ทุบตะขาบตายซะมากมาย ตะขาบนั้นมันอยู่ในกองงายุบยับไปหมดก็ต้องทุบมัน กลางคืนฝันว่ามันตายอยู่ที่ข้างที่นอนผวาเลย แล้วแปลงนาที่อยู่ในที่ลุ่มชายหนองน้ำใหญ่นั่นงูเห่าชุมมากแกก็กลัวกลัว ระแวงกลัวงูแต่ก็ต้องทำได้งาก็เอาไปขายที่ตลาด ส่งที่ร้านเถ้าแก่เฮงเขาก็เอาไว้ขายพวกทำกระยาศาสตร์ ขายงาไป1กระพร้อมซื้อทองได้2 สลึง ขายกันเป็นถัง ตะขาบตัวใหญ่ๆแกฝันอยู่เสมอมันมากันจังเลยมันมาเต็มไปหมดตามข้างที่นอนของแก ตกปลาแกก็ใช้กุ้งใช้ตั๊กแตน ตั๊กแตนนี่บางทีมันกระโดดลงมาในท้องเรือก็คว้าหมับเด็ดหัวเลยเด็ดปีกเด็ดขาเอาแต่ตัวเกี่ยวเบ็ดตกปลาหมอ ปูนี่ก็เอามาแกงได้แกงกับหน่อไม้ดองเอาน้ำมันผัดพริกแกงให้หอมก่อนอร่อยพาข้าวลงท้องได้เยอะ ปลาไหลก็เหมือนกันแกงกับหน่อไม้ดองเนี่ยอร่อยมาก หน้าน้ำน้ำเต็มทุ่งเขาก็ทอเสื่อกันเบื่อทอเสื่อแล้วก็พายเรือหาผักบุ้งเอามาทำเตาล่อปลาไหล เอาตะแกรงซ้อนตะแกรงก็จ้างตะพุทธเขาสาร มีขอบแข็งแรงขอบสูงๆกันปลาไหลหนีออกไป ช้อนใต้เตาเอาไม้กระทุ้ง พอได้ก็เอาใส่ไหที่ตั้งไว้กลางเรือได้เต็มไหก็เอาใบข้าวม้วนอุดปากไหเอาไว้ แล้วยังจะตกกุ้งอีกอ่ะโอ้มันล้วนแต่เรื่องหากิน แล้วก็เรื่องที่จะต้องทำบาปทำกรรมทั้งนั้นเลย ตกกุ้งก็ไปหนองใหญ่โน่น มีสายคร่าวระยงระยางเอาเชือกปอนั่นแหละทำ เหลาไม้แหลมยาวๆหั่นมะพร้าวเอาไม้แหลมเสียบแล้วหย่อนลงไปในน้ำล่อกุ้งให้มันมากิน หนองใหญ่นี่มันกว้างลมพัดระลอกคลื่นเหมือนกับทะเลเลย ใช้ตะเกียงใส่กระโปรงไปกันหลายคนพายเรือเป็นแถวสนุกเอาข้าวไปกินกัน ไม่ง่วงนอนหรอกยิ่งได้ยิ่งตาสว่าง เสร็จแล้วก็ค่อยๆยกสายคร่าวไปเรื่อยๆย้อนกลับไปกลับมาคอยดูว่ามันมากินหรือยัง เจอตัวมันกำลังกินมะพร้าวอยู่ก็ใช้สวิงช้อนใต้น้ำค่อยๆอย่าให้มันรู้ตัวเดี๋ยวมันจะหนีไป พอได้ก็โขกใส่ท้องเรือตัวใหญ่ก็ต้มยำกินอร่อยสดเนื้อหวานเชียว พอเข้าหน้าแล้งเดือน 4เดือน 5ก็จะต้องไปทำบาปอีก ไปยกยอที่หนองใหญ่ยกเอาปลามาทำปลาร้าเอามาย่างเอาไว้กินหน้าเกี่ยวข้าวเตรียมกันเอาไว้เลยข้ามปี หน้าเกี่ยวข้าวไม่มีเวลาหาปลาเลยต้องรีบเกี่ยวข้าวให้เสร็จทำไมอย่างนั้นข้าวจะร่วงจากรวงเสียหายหมด รอมาทั้งปีเสียหายไปก็เสียดาย แต่จะว่าไปหน้าเกี่ยวข้าวนี่บางทีก็ได้ปลาก็ปลามันตกคลักอยู่ตามแอ่งเล็กแอ่งน้อย ก็ไปหาปลาตกคลักนี่แหละเอามาทำปลาร้า แกเพิ่งเลิกทำอย่างนั้นเสียเมื่อ10 กว่าปีนี้เอง ตอนหลังหาปล่อย แต่ตัวเล็ก ตัวใหญ่เอาไว้กินตัวเล็กก็ปล่อยในคลองหน้าบ้าน มีอยู่คนชื่อตาฟื้นคนบ้านนาแกหาปลาปล่อย เขาว่าเวลาตายแกตายอย่างสบายไม่ทุกข์ทรมานอะไรเลยนอนหลับแล้วก็ไม่ตื่นหลับไหลแล้วก็ตายไปก็คงไม่รู้ตัวว่าตาย ตายแบบนั้นนะไม่เจ็บไม่ปวดไม่ร้องโอยโอยโอย มีอีกคนยายมี หาปลาปล่อยเหมือนกันก่อนนั้นก็หาปลากินแต่พอแก่แล้วก็หาปลาปล่อย คนนี้ก็ตายไม่ลำบากเขาว่าแน่นท้องหน่อยเดียวแล้วก็ไปเลยตายเลย ส่วนตาฟื้นเนี่ยแกเป็นคนตัวใหญ่ แกเอาถังน้ำมัดท้ายจักรยานเที่ยวปั่นไปหาปลาตกคลัก ถ้าแกไม่เอามันไปปล่อยมันก็จะตายค้างแห้งอยู่อย่างนั้นแหละลูกปลาเล็กๆไม่มีใครเขาช่วยมัน แต่ถ้าตัวใหญ่โตก็ไม่เหลือหรอก แต่ตัวเล็กมันก็ต้องตายแห้งคาดินคาโคลนไป ที่ยายผลแกกลัวว่าเวลาตายจะเจ็บปวดทรมานก็เพราะว่าแม่ของแกน่ะตายอย่างทรมานมากเจ็บปวดเหลือกำลัง แกไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นทรมานที่สุดแกก็กลัวอย่างที่สุดว่าแกจะเป็นอย่างแม่ แกสวดภาวนาให้รอดพ้นอย่าให้เหมือนแม่ แกภาวนาอยู่ตลอดอย่างนั้นแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าตัวแกเองก็คงจะไม่แคล้วต้องเจอแบบนั้นน่ะ เพราะนอกจากเดินไม่ได้แล้วแกก็ยังปวดอีกด้วย แกก็เลยคิดว่าที่แกกำลังโดนอยู่เนี่ยมันคงจะเป็นเพราะเวรกรรมที่แกเคยทำเอาไว้ หักขาปูมั่งหักขาตั๊กแตน พอมาตอนนี้เขาก็หักขาแกบ้างก็เลยเดินไม่ได้ พอคิดอย่างนี้ใจแกก็ค่อยทุเลาเบาบางความกระวนกระวายลงได้ แกก็ยอมรับมันได้แกก็สบายใจไม่ทุรนทุราย ขาไม่ดี ลูกๆก็มีรถไม่ต้องเดินเหมือนสมัยก่อนแล้วมันสะดวกไม่ต้องใช้ขากันแล้วมีรถเป็นขาดีเหมือนกัน แต่มันปวดนี่สิไม่รู้จะทำยังไง แกมานึกนึกดูเอ๊ะทำไมตัวแกถึงได้ทำบาปกรรมเอาไว้มากมายขนาดนั้น กุ้งหอยปูปลาที่เอามาต้มยำทำแกงได้นี่แกเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างนี้แหละบาปมันถึงได้มากมายล้นเหลือ ยายผลเคยไปทำบุญที่วัดแล้วไปเจอตาคนหนึ่งขาเดินไม่ได้ ลูกเขยขับรถพามา ไม่ใช่คนที่หมู่บ้านนะแกเป็นคนทางจังหวัดนนทบุรีนน แต่ว่าคนในหมู่บ้านนี้ไปได้ลูกสาวของแกเป็นเมียเขาชวนมาทำบุญก็เลยมาตาคนนั้นเล่าว่าอยู่บ้านมีต้นไม้ไม่ใช่บ้านสวนอะไรหรอกบ้านเดี่ยวชั้นเดียว มีเนื้อที่กว้างหน่อยก็เลยปลูกต้นไม้เอาไว้ 2-3 ต้นกระรอกมันมา แกดักกระรอกที่ต้นมะม่วงมันมาตามสายไฟเพราะว่าใกล้ๆหมู่บ้านมีสวนอยู่บ้าง พอมันเข้ามากินกล้วยในกรงดักมันก็ติดแล้วออกไปไม่ได้แกก็เอาขังกรงเลี้ยงไว้ ลูกชายคนโตของแกขาเขาพิการเนื่องจากอุบัติเหตุแต่เขาไม่อยากให้แกกักขังมันเอาไว้ เขาก็บอกให้แกปล่อยมันไปให้มันหากินเองตามธรรมชาติของมัน แต่แกไม่ยอมปล่อยหรอกบางทีเขาก็แอบปล่อยมันไปแกก็ดักมันได้อีกก็ขังกรงเลี้ยงมันไว้อีก แต่แกคิดว่ามันคนละตัวกันไม่ใช่ตัวที่ถูกปล่อยไปอ่ะ แกบอกว่า ลูกชายมันคงจะเห็นตัวเองเป็นอย่างนั้น มันก็เลยอยากให้ปล่อย ตัวแกเองเป็นคนชอบยิงนกตกปลามานานแล้วแล้วก็ชอบกินอาหารแปลกๆสดๆคาวๆ ก่อนโน้นแกเคยทำงานป่าไม้ แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งแกต้องปล่อยกระรอกที่กักขังมันไว้เพราะว่าตัวแกเองลื่นล้มในห้องน้ำ แค่ลื่นล้มเท่านั้นแหละทีนี้เดินไม่ได้อีกเลย รักษามาสัก100 หมอได้แล้วแต่แข้งขาก็ใช้การไม่ได้ แกต้องกินยาแก้ปวดอยู่โดยตลอดแกไม่อยากกินหรอกแต่มันปวดก็ต้องกินเขาว่าตับไตมันจะเสียหมดแต่มันทนปวดไม่ไหวก็ต้องเอา บางทียาเอาไม่อยู่ก็ต้องใช้กระเป๋าน้ำร้อนเข้าช่วย ยายผลได้ยินเรื่องนี้แล้วโอ้มันก็คล้ายกับแกที่กำลังชดใช้เวรกรรมอยู่ แกก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าแกเคยทำเขาเอาไว้ก่อนเคยหักแข้งหักขาเด็ดปีกเด็ดหัว เคยทุบเคยตีเขาเสียตายดับดิ้น เวรนั่นกรรมนั่นมันก็ตามมาเอาคืนแล้ว ถ้าคิดอย่างนี้ได้ซะก่อนแกจะไม่ทำบาปทำกรรมอย่างนั้นเลย ใครมาเยี่ยมแกก็เตือนพวกเขาว่าจะทำอะไรใครไม่ว่ามดปลวกหมูหมากาไก่ สิ่งที่มีชีวิตมีลมหายใจนี่นะก็ให้คิดหน้าคิดหลังซะก่อน ถ้าไม่ยับยั้งชั่งใจเอาไว้ลงท้ายก็จะเป็นอย่างแก มีตาคนหนึ่งมาเยี่ยมแกก็ญาติญาติกันนั่นแหละมาพูดบอกดีแล้วที่ชดใช้กรรมให้มันหมดสิ้นซะแต่ในชาตินี้ พอไปเกิดชาติหน้ามันจะได้ไม่มีเวรกรรมติดตัวไปอีกจะได้สุขสบายไม่เจ็บไม่ไข้กับใครเขา แกก็คิดว่าตาคนนั้นพูดจาเข้าท่าดี แต่พอปวดหนักๆขึ้นมาแกก็ทนไม่ไหว ก็คิดว่าถ้าแบ่งเอาไว้ไปชาติหน้าบ้างมันก็คงจะดีมันจะได้ปวดชาติละน้อยละน้อยไม่ต้องทรมานมากนัก แกคิดของแกแปลกๆครับ